แล้วก็จะหิ้วขึ้น โดยวิธีคนบังคับเครนนะครับ วิธีการบังคับเครนครับ ยืดได้หดได้ ยกสูงแต่ก็ต้องระวังสายไฟครับ บางที ไปเจอสายไฟเปลือยครับก็มีสิทธิ์ที่ จะวิ่งมาตามรถได้ครับ นี่ครับใส่เต็มเอียดไปเลยครับผม แล้วก็กดทับกันไป โอ่งนี้เขายกให้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่รู้จะเอาไปแบบไหนครับ โอ่งใบใหญ่มาก เดี๋ยวนี้เราจะตัดต้นลำไยต้นนี้ เราจะใช้ด้วยเครื่องตัดเอาแล้วก็ลากไปตรงนั้นแต่ว่าต้องถอนออกป่ะถอนข้างบน ตั้งแต่ปลูกมายังไม่ออกลูกมันขึ้นเองเลยครับเนี่ย มันขึ้นเอง ครับตอนนี้ผมก็จะพาไปดูการพัฒนาอีกจุดหนึ่งครับที่ ชุมชนบ้านหัวนาครับ เราจะแบ่งชุดกันไป ชุดป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะไปตัด ต้นไม้นะครับที่ รกครึ้มตามสายไฟ และ บดบังการสัญจรไปมานะครับในถนน บางครั้งก็ได้รับการร้องขอจาก ชาวบ้านนะครับได้ทำหนังสือ ยื่นคำร้องนะครับเราก็จะแบ่ง เวรกันไปครับว่าวันนี้ จะไปทำที่ไหนที่ไหนครับ มีภารกิจทุกวันครับ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ในเขตเทศบาลครับ จะไปทางไหนก็ รถไม่ติดเดินทางสะดวกนะครับมีภูเขา ทำงานไปด้วยเหมือนเราเที่ยวไปด้วยครับผม เมื่อกี้ก็ สมาชิกสภาเทศบาลครับ ก็แบ่งชุดกันมาดูแล ทางนี้มั่งครับ นี่เลยเจอแล้วครับ กำลังขนกิ่งไม้ เต็มรถเลยครับ ครับตอนนี้เราก็ ตัดแต่งต้นไม้ขึ้น รถเครนครับ นำทีมโดยของ ท่านรองนายกราชเขตทุกหิตนะครับ แล้วก็สท3ท่านนะครับ เพิ่งได้เที่ยวแรกครับ
ไล่จาก
ไล่จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนี้
ใช่
ครับผมสวัสดีครับ นี่ก็สทตุ้ยครับ มาดูแลอีกท่านหนึ่งครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
นี่ครับคือ ต้นไม้บางทีประชาชนเขาร้องขอ เนื่องจากว่า อาจจะ โดนสายไฟครับ เช่นต้นมะม่วงต้นนั้นครับ มันก็จะมา ตามเสาไฟ บางทีในเขตชุมชนของเทศบาลตำบลบ้านไร่ก็ มีป่าหมากเยอะครับ มีต้นไม้เยอะครับ ประชาชนก็อยู่แบบ เรียบง่ายครับร่มรื่น นี่ครับ เข้าไปก็เป็นสวน นี่ครับ ป่าหมากในบริเวณนู้นเลยครับ ต้นหูกระจง ต้นหูกระจงก็เป็นต้นไม้ที่ให้ความ ร่มรื่นนะครับ อันนี้คือ อยู่ในเขต ที่ของชาวบ้านนะครับ แต่ว่าชาวบ้านได้ทำหนังสือ ให้เทศบาลตำบลบ้านไร่มาดำเนินการ ตัดให้ครับ เราก็บริการให้ ทุกคนด้วยความประทับใจครับ ก็จะใช้วิธี หิ้วรถเครนขึ้น ไปทิ้งที่บ่อขยะ เทศบาลตำบลบ้านไร่ครับ เราก็จะหิ้วขึ้น โดยวิธีคนบังคับเครนนะครับ วิธีการบังคับเครน ยืดได้หดได้ ยกสูงแต่ก็ต้องระวังสายไฟครับ บางที ไปเจอสายไฟเปลือยครับ ก็มีสิทธิ์ที่ จะวิ่งมาตามรถได้ครับ นี่ครับ ใส่เต็มเอียดไปเลยครับผม แล้วก็กดทับกันไป นี่ครับก็ ต้นลำไยก็ชาวบ้านก็ให้เอาออก
ให้เอาไปเลยเนี่ย
กี่ปีแล้วครับต้นลำไยเนี่ย มันไม่มีลูกเหรอ
มันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่มีมันต้องแต่งอ่ะ
โอ้
ไม่แต่งมันไม่มีลูกแล้วลำไยอ่ะ
มันต้องแต่ง อันนี้หน่อไม้ไปหามาจากไหนครับต้มโอ้ซื้อ
มันเป็นเม็ดอ่ะ ซื้อเขาไปทำน้ำพริกไงขายกับข้าวตอนเช้าอ่ะ
โอ้ครับ ผักอะไรนะนั่น
อันนั้นขี้เหล็กไปเก็บมาเมื่อกี้จ้ะ
ผักขี้เหล็ก โอ้ ต้มขี้เหล็กครับ เราจะตัดต้นลำไยตรงนี้ออก
ตัดโคนเลยเอาไปเลยน่ะ ไรโอ้โหมันช่างมันเถอะ
โอ่งนี่เขายกให้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่รู้จะเอาไปแบบไหนครับ โอ่งใบใหญ่มาก เดี๋ยวนี้เราจะตัดต้นลำไยต้นนี้ เราจะใช้ด้วยเครื่องตัดเอาแล้วก็ลากไปตรงนั้นแต่ว่าต้องถอนออกป่ะถอนข้างบน
มันไม่ใช่ลำไยตอนถ้าเป็นตอนมันก็ ไม่รู้ว่าเม็ดมันขึ้น ไม่ออกแล้วมันเป็นเม็ดอะ
ตั้งแต่ปลูกมายังไม่ออกลูกมันขึ้นเองเลยครับเนี่ย มันขึ้นเอง
ขึ้นเอง เพราะว่าปลูกมันก็น่าจะเป็นลูกแล้ว
ต้นลำไยแต่ยังไม่มีลูกครับอันนี้
ไม่มี
เราต้องถอน กิ่งก้านสาขาออกครับก่อนที่จะตัดต้นมัน เพื่อให้ ไม่ให้ล้มทับ หลังคาบ้านเสียหาย แล้วค่อยมาตัดข้างล่างทีเดียวครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาตัดต้นหูกระจงอีกรอบครับ ต้นนี้ ร่มดีนะพี่เนาะต้นหูกระจงนะผมว่า ร่มมันดี ถ้าเป็นผมเอาไว้เนี่ยถ้าเป็นบ้านผมอะผมชอบต้นไม้ แต่เขาให้ตัดออกครับ
แต่เขาตัดออกมันแดดไฟทั้งนั้นไงสายไฟนั่นน่ะ
อ๋อ ครับสำหรับต้นที่อยู่สูงนะครับปีนไม่ได้ปีนยากก็ ใช้วิธี รถเครนยื่นขึ้นไปตัดจะได้สะดวก แล้วก็ปลอดภัยครับ เพราะว่าเราอยู่ในกระเช้า ของรถเครนครับ นี่ครับเพราะว่าเนื่องจากว่า บริเวณสายไฟครับ เผื่อ โตใหญ่ไปกว่านี้ก็ จะตัดลำบากครับ